เนื้อหาวันนี้นะคะของเราจะเกี่ยวเนื่องกับศิลปะกับความฝันนะคะ คุณครูเชื่อว่าทุกคนนะคะ ตอนนี้อยู่ในวัยที่เรียกว่าเป็นผู้ใหญ่หรือว่าวัยรุ่นละกำลังจะก้าวเข้าสู่วัยผู้ใหญ่นะคะ เมื่อไหร่ที่เริ่มทำงานนะคะ มีความคิดที่แบบว่าจะต้องหาเลี้ยงตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าหาเลี้ยงครอบครัวนั่นก็คือความคิดเริ่มเป็นผู้ใหญ่นะคะ ซึ่งทุกคนนะคะเมื่อเป็นผู้ใหญ่ย่อมมีความฝันที่แตกต่างจากเด็กนะคะ ตอนเด็กฝันอยากเป็นนางสาวไทย ตอนเด็กฝันอยากเป็นเครื่องบิน ตอนเด็กฝันอยากลอยได้ อันนั้นนะคะคือความฝันที่แท้จริงนะ แต่ว่าในตอนนี้เมื่อนักเรียนโตขึ้นนะคะ ความฝันของนักเรียนก็จะใหญ่ขึ้น แล้วก็เป็นความฝันที่สามารถไปถึงความฝันได้นะคะ เหมือนการตั้งเป้าหมายให้กับตนเองนะ ที่นี่คุณถามนะคะว่าถ้าเปรียบเทียบศิลปะเป็นมนุษย์นะคะ จินตนาการจะเหมือนอวัยวะส่วนใดของมนุษย์คะ อะไรเอ่ย ตัวเรานี่แหละคือมนุษย์นะคะ ถ้าศิลปะคือมนุษย์นะ จินตนาการนะคะที่เกิดขึ้นนะ จินตนาการก็เหมือนความคิดความฝันนั่นแหละค่ะนะคะ จะเปรียบเสมือนส่วนใดของมนุษย์คะ อะไรที่เราใช้คิดใช้ฝันคะลูก
สมองค่ะ
ถูกต้องค่ะ เราใช้สมองนะคะในการคิดในการฝันนะคะ แล้วก็คิดสร้างนู่นสร้างนี่ขึ้นมานะคะ ทั้งหมดที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ไม่ว่าจะตึกสูงร้อยชั้นสองร้อยชั้นนะคะ นั่นก็คือความคิดและก็ความฝันของมนุษย์ทั้งนั้นเลยนะ อ่าวันนี้นะคะ ศิลปะกับความฝันจะเป็นแบบไหนบ้างนะคะ ถ้ามองจากรูปนะคุณครูถามว่าพวกเราสามารถขี่หนังสือแล้วก็ไปโรงเรียนได้ไหมคะ
ได้ครับ
จริงเหรอ ขี่หนังสือเลยนะโอ้แสดงว่าเราอยู่ในยุคของแฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ไหมอ่าเป็นโลกเป็นโลกของเวทมนต์ใช่ไหมคะ แต่ความเป็นจริงมันเป็นเป็นเป็นไปไม่ได้นะคะ เราต้องเดินหรือว่าปั่นจักรยานนะคะ หรือว่าขี่รถมอเตอร์ไซค์หรือขับรถยนต์ไปนะคะอ่ะมีคำถามเยอะแยะมากมายนะคะ คำถามแรก นักเรียนเคยมีโลกแห่งความฝันหรือว่าจินตนาการไหมคะ มีไหม ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเคยมีความฝันไม่รู้ความฝันในที่นี้ไม่ใช่นอนหลับแล้วฝันไปนะคะ ความฝันก็คือเป้าหมายของตัวเราเองนะคะ เคยมีไหมคะ เคยมีไหมเอ่ย ครูเชื่อว่าทุกคนมีนะ เพราะว่าคนเรานะคะจะมีชีวิตอยู่ได้ก็คือก็ขึ้นอยู่กับความฝันของตัวเองทั้งนั้นเลย การที่เราคิดอะไรล่วงหน้านะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นความฝันและจินตนาการของเรานะคะ สมมติว่านักเรียนบอกว่าวันนี้นะคะ โรงเรียน คุณครูให้นักเรียนไปโรงเรียนอ่านักเรียนก็จะต้องไม่ใช่วันนี้ขอโทษค่ะพรุ่งนี้อ่าพรุ่งนี้นะคะขอให้นักเรียนชั้นม สาม ไปโรงเรียนนักเรียนก็เริ่มคิดแล้วว่านักเรียนอ่ะจะต้องอะไรยังไงต่อเอ้ยแล้วฉันจะต้องเตรียมอะไรไปไหมนั่นก็คือความคิดแล้วก็ความฝันนะคะแต่พอเมื่อถึงวันพรุ่งนี้นั่นคือเกิดเป็นเรื่องของความเป็นจริงนะคะว่าเราจะต้องทำอะไรยังไงต่อนะคะแต่นี่ไม่ได้ให้นักเรียนมาโรงเรียนจริงๆนะพูดเฉยๆนะคะต่อไปค่ะคำถามที่สองโลกแห่งความฝันและจินตนาการเกี่ยวข้องกับอะไร ความฝันของเราทั้งโลกเนี้ยที่เราฝัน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 ไว้อะค่ะมันจะเกี่ยวข้องกับอะไร ความฝันย่อม
กับตัวเรา
ถูกต้องค่ะส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับตัวเราซึ่งตัวเราเป็นคนคิดขึ้นมาใช่ไหมคะเป็นคนจินตนาการขึ้นมานะคะอ่ะคำถามต่อไปนักเรียนเคยคิดที่จะถ่ายทอด โลกแห่งความฝันของตัวเองออกมาเป็นรูปธรรมไหมรูปธรรมในที่นี้หมายถึงว่านักเรียนฝันว่าวันอ่าอีกสิบปี หนูจะมีรถขับหนึ่งคันอย่างเงี้ยสมมติสมมตินะคะหนูจะต้องมีรถขับหนึ่งคันนี่คือความฝันของเราหรือว่าอีกสิบปีหนูจะต้องมีบ้านเป็นของตัวเองและเป็นชื่อของตัวเองด้วยเพื่อให้พ่อกับแม่ได้อยู่อะไรแบบเนี้ยนะคะนี่คือความฝันของของคนที่เริ่มโตแล้วนะคะนั่นก็คือคุณครูเชื่อว่านักเรียนต้องคิดนะหรือว่าฝันว่าอยากถูกรางวัลที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ นักเรียนเคยเคยอันนี้เขาเรียกว่านามธรรมอยู่แต่ถ้าเมื่อไหร่มันเกิดขึ้นจริงนะคะหรือว่าเราทำให้เป็นความฝันได้นะคะหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ หนูจะตั้งใจเรียนวิชาศิลปะและส่งงานทุกครั้งและได้เกรดสี่อ่าพอเกรดออกมาได้เกรดสี่นั่นก็คือการที่ทำให้เป็นรูปธรรมหรือว่าการที่นักเรียนส่งงานทุกครั้งนั่นถือว่าเป็นรูปธรรม นะคะ อ่าทีนี้คุณครูจะข้ามคำถามนี้ไปเพราะนักเรียนนะคะก็คงมีสิ่งที่นักเรียนอยากทำให้ออกมาเป็นรูปธรรมอยู่แล้วทีนี้คำถามสุดท้ายถ้านักเรียนต้องการที่จะถ่ายทอดโลกแห่งความฝันหรือจินตนาการของตัวเองออกมาให้เป็นรูปธรรมให้ทุกคนได้เห็นว่านักเรียนมีความฝันมีจินตนาการแบบไหนนักเรียนต้องทำยังไงคะ ต้องทำยังไงลูก ต้องทำยังไงเอ่ย
อ่ะ เหมือนขึ้นรถแล้วนะ
เวลาที่นักเรียนแต่งตัวสวยๆแต่งตัวหล่อๆหรือว่านักเรียนมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ ที่เพิ่งได้มาแล้วแบบตื่นเต้นกับมันมากๆนักเรียนก็จะต้องทำการถ่ายรูปหรือว่าเซลฟี่ใช่ไหมคะแล้วก็ลงเฟซลง ไอ จี ลงอะไรก็ว่าไปนะคะลง TikTok บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่นเป็นการถ่ายทอดนะคะด้วยเทคนิควิธีการที่ทันสมัยขึ้นมานะคะโดยใช้เทคโนโลยีขึ้นมา ใช้เทคโนโลยีในการเข้ามาช่วยนะคะและนอกจากนั้นนะคะถ้าอยู่ในทางศิลปะนะคะนั่นก็คือการวาดรูปนะคะถ่ายทอดจินตนาการหรือว่าความฝันของตัวเองออกมานะคะผ่านรูปวาดนะคะ อ่ะ และเมื่อนักเรียนมีความฝันนะคะ แล้วนักเรียนถ่ายทอดออกมานะคะ ก็จะกลายเป็นโลกของศิลปะนะคะ ซึ่งโลกของศิลปะในหัวข้อนี้นั่นก็คือเกี่ยวกับความคิดฝันใช่ไหมคะ แล้วความคิดฝันนะคะ มีอะไรบ้างในงานศิลปะก็มีอยู่สองแนวนะคะ นั่นก็คือแนวของแฟนตาซี แนวแฟนตาซีแบบไหน อย่างอเวนเจอร์แบบนี้นะคะ เคยดูใช่ไหมกัปตันอเมริกันอะไรแบบนี้นะคะ เป็นพวกทอสายฟ้าเจ้าเทพเจ้าสายฟ้านะคะ หรือว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ที่เป็นโลกของเรื่องของเวทมนต์พวกนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องแฟนตาซีนะคะ ฟุ้งฝันนะคะ ซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะ แต่ก็ไม่แน่ในอนาคตอาจจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็แนวเหนือจริงนะคะ ความเหนือจริงหมายถึงอะไรนะคะ นักเรียนเห็นเด็กคนนี้ไหมนอนอยู่บนเตียงนะคะ แต่ว่าลอยอยู่บนฟ้านะคะ ซึ่งเป็นแนวเหนือจริงแน่นอนนะคะ ไม่มีอะไรที่เหมือนจริง หรือว่ามีภาพภาพหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นภาพของศิลปินนะ อ่ะ เป็นภาพของศิลปินนะคะ ที่จะให้นักเรียนนะคะ เห็น แต่วันนี้คุณครูไม่ได้นำรูปมา เดี๋ยวคุณครูเปิดให้ดูนะคะ เขาชื่อว่าภาพนาฬิกาเหลว นักเรียนเห็น เห็นหน้าจอที่คุณครูพิมพ์ไหมคะ ภาพนี้เป็นภาพที่ดังมากๆ อ่ะ เห็นนะคะ เป็นของ เป็นภาพของซันวาดอร์ อ่า ซันวาดอร์นะคะ ดาลี่นะคะ ซึ่งเป็นศิลปินระดับโลกนะคะ อ่า มันเด้งเข้ามาใน Facebook อ่ะ นักเรียนดูภาพเล็กนะคะ ภาพนี้นะคะ มี มีลักษณะของนาฬิกาเหลว จริงๆแล้วนาฬิกาไม่ได้มี มีความอ่อนปวกเปียกแบบนี้นะคะ แต่นี่ก็คือ มันจะเป็นภาพที่สร้างขึ้นมานะคะ มีความหมายของภาพนะคะ ก็คือเป็นเหมือนความทรงจำนะคะ ที่ยังคงอยู่ใน ในความรู้สึกของเรานะคะ แล้วก็อยู่ใน ในความคิดของเรา ถึงแม้ว่ามันเวลาจะผ่านไปนะคะ บางอย่างมันผ่านไปเนี่ย มันก็ มันก็อาจจะ ลื่นไหลอยู่ในความคิดของเราเสมอนะคะ อ่า นะคะ ความหมายของภาพนี้ก็คือความทรงจำที่ตราตรึงนะคะ อ่า เดี๋ยวต่อไปนะ คุณครูจะให้นักเรียนทำใบงาน จริงๆมันมีใบงานแต่คุณครูจะเปลี่ยนใบงานของนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนวาดภาพนะ วันนี้นักเรียนจะต้องมีสมุดวาดภาพนะคะ อันนี้จะเป็นใบงานแต่คุณครูไม่ให้นักเรียนทำใบงาน เดี๋ยวจะทำตัวอย่างให้ดู วันนี้ให้นักเรียนเตรียมสมุดวาดภาพกับดินสอนะคะ วาดอะไรก็ได้หนึ่งอย่างที่เป็นความฝันของนักเรียนนะคะ ให้ถ่ายทอดความฝันที่มันเป็นนามธรรม นามธรรมหมายถึงสิ่งที่เราคิดอยู่คนเดียว นะคะ จะไปเล่าให้ใครฟังเขาก็ไม่รู้เรื่องนะคะ คือจะไปเล่าให้ใครฟังเขาก็ไม่เข้าใจ ทำยังไงให้คนอื่นได้เข้าใจในความฝันของเรานะคะ ฝันแบบไหนบ้างนะคะ ให้เลือกความฝันมาได้แบบ ตามจินตนาการของนักเรียนเลย อาจจะหนึ่งอย่างก็ได้หรือมากกว่าหนึ่งอย่างก็ได้ แต่ถ่ายทอดออกมาให้เป็นรูปธรรมนั่นหมายถึงการวาดภาพนะคะ ยกตัวอย่างว่า หนูอยากมีความรักที่ สมบูรณ์แบบ อ่านะคะ ความรักที่สมบูรณ์แบบเกิดจากอะไรบ้างนะคะ ก็แล้วแต่นักเรียนจะถ่ายทอดออกมานะคะ แล้วบางทีนะคะ การที่เราวาดรูปหัวใจเนี่ย ทุกคนเข้าใจอยู่แล้วว่าเป็นความรัก แต่เป็นความรักแบบไหนก็เขียนอธิบายมาด้วยหน่อยนิดนึงนะคะ แต่ถ้าบางอย่างนะคะ อย่างเช่น สมมุติว่าหนูอยากถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนักเรียนวาดรูปลอตเตอรี่มานะคะ วาดรูปลอตเตอรี่แล้วเขียนว่ารางวัลที่หนึ่งเท่านี้ก็เข้าใจแล้วก็ไม่ต้องเขียนอธิบายเพิ่มเติมนะคะสำหรับงานวันนี้นั่นก็คือสร้างภาพให้เป็นรูปธรรมจากความฝันของตัวเองนะ